กินปลาหมึกย่างกันหน่อยไหมคะ ไปสงขลาค่ะ
ได้ค่ะ อา
ไปกินปลาหมึกย่างที่สงขลากับโกตี๋ปลาหมึกย่างเจ้าเก่า น้ำจิ้มโกตี๋สูตรเด็ดค่ะ ทั้งเปรี้ยวทั้งหวานเผ็ดลงตัว ปลาหมึกย่างใช้มือหมุนนะคะ หมุนแบบละเอียดเลย ฝีมือโกตี๋นี่ขายมา 30 ปี อยู่ที่ริมถนนชลาทัศน์บริเวณลานดนตรีค่ะ บริเวณริมถนนชลาทัศน์ลานจอดรถลานดนตรีของเทศบาลนครสงขลานะคะ จะมีรถจักรยานพ่วงข้างทำเป็นร้านขายของค่ะ อย่างที่เห็นเลยมาจอดเรียงรายนะคะ ลูกค้าที่มาท่องเที่ยวชายหาดชลาทัศน์ในช่วงบ่ายถึงค่ำหนึ่งในนั้นจะมีหนึ่งร้านก็คือร้านโกตี๋ปลาหมึกย่างเจ้าเก่าดั้งเดิม ที่ขายบริเวณนี้มา 30 ปีแล้วนะคะ จนเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวและชาวสงขลาเป็นอย่างดี เนื่องจากโกตี๋ปลาหมึกย่างเนี่ยเขามีน้ำจิ้มสูตรเด็ดของเขาเลยนะ เปรี้ยวหวานเผ็ดลงตัว ปลาหมึกย่างก็ย่างกับเตาถ่านแบบใช้มือหมุนละเอียดนะคะ ฝีมือโกตี๋คนนี้นะคะ มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายจนทำไม่ทันค่ะ
โกตี๋ปลาหมึกย่างนะคะ ซึ่งนายสมชายนะคะ หรือว่าโกตี๋เนี่ย อายุ 69 ปีค่ะสำหรับปลาหมึกแห้งซึ่งเป็นวัตถุดิบได้สั่งมาจากปราณบุรีค่ะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และก็จังหวัดปัตตานีนะคะ โดยสั่งมาเก็บไว้เนื่องจากบางช่วงนี้ไม่มีหมึกเลยค่ะ จะได้มีปลาหมึกอยู่ในสต็อกขายได้ทุกวันค่ะสำหรับราคาปลาหมึกนะคะ ก็ขายอยู่ที่หลายราคาค่ะ ตั้งแต่ราคาตัวละ 15 บาท 20 บาท 30 บาท 50 บาท ไปจนถึงตัวใหญ่สุดก็ 150 บาทค่ะ และที่ลูกค้านิยมสั่งซื้อก็จะเป็นตัวละ 50 บาทเป็นส่วนใหญ่ค่ะ โดยลูกค้าจะยืนดูโกตี๋เนี่ยใช้มือหมุนบดปลาหมึกยืดให้ยาวอย่างเพลิดเพลินค่ะ เนื่องจากโกตี๋เนี่ยก็มีความชำนาญเพราะว่าทำมาแล้ว 30 ปีค่ะ ก็จะมีความคล่องแคล่วว่องไวถึงแม้ว่าอายุจะ 69 ปีแล้วก็ตาม จึงเป็นการรับประกันถึงความอร่อยของโกตี๋ปลาหมึกย่างเป็นอย่างดีที่ยืนหยัดขายมาแล้วนานกว่า 30 ปีเลยค่ะ
ค่ะ ก็คือตั้งใจหมุนให้ละเอียดและจะได้ทานอร่อยนะคะ
ค่ะ
มีหลายขนาดให้เลือก มีหลายราคาให้เลือกแต่ที่ขายดีรู้สึกจะเป็น 50 บาทใช่
50 บาทใช่ค่ะ
ค่ะ